บนพื้นที่กว่า สี่สิบสอง ไร่ของนายวิชิตพิมพ์โคตร เจ้าของศูนย์การเรียนรู้อำภาฟาร์ม ได้เปลี่ยนพื้นที่จากปลูกสับปะรดอย่างเดียว เป็นแหล่งปลูกผลไม้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ มะพร้าว อะโวคาโด รวมถึงส้มโอสายพันธุ์ทับทิมสยามที่กำลังเริ่มออกผลเป็นลูกกลมๆ สีเขียวสวยงามทุกต้นที่ปลูกไว้บริเวณริมน้ำ รวมทั้งต้นทุเรียนที่ปลูกไว้กว่า สี่ร้อยห้าสิบ ต้น ที่เริ่มออกผลแล้วเช่นกัน นายวิชิตเล่าว่าตนเองเคยทำงานที่ศูนย์การค้าชื่อดังที่กรุงเทพมหานคร ในแผนกผักและผลไม้ ได้เรียนรู้หลักการทำงานต่างๆ ว่าสินค้าที่นำมาจำหน่าย ต้องปลอดภัยต่อผู้บริโภค ต้องได้รับมาตรฐาน อีกทั้งปัจจุบันผู้คนส่วนใหญ่รักสุขภาพมากขึ้น และด้วยความที่เป็นลูกเกษตรกร จึงมองออกว่าการตลาดต้องนำการผลิต เริ่มวิเคราะห์ได้ว่ามะม่วงเป็นผลไม้ที่ชาวต่างชาติชอบ และเป็นที่ต้องการมากที่สุดจึงได้เริ่มปลูกในพื้นที่ของตนเอง และมองหาลู่ทางการเปิดร้านขายผลไม้ ทั้งแบบสดและแบบแปรรูป รวมทั้งผลไม้ปลอกเปลือก สำหรับรับประทาน น้ำผลไม้ปั่นสำหรับคนรักสุขภาพ ภายใต้ชื่อแบรนด์อัมพาฟาร์ม ที่ปัจจุบันมีถึง แปด สาขา ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ขอนแก่น เชียงใหม่ และจังหวัดเลย อีกทั้งยังนำสินค้าโอท็อปจากชาวบ้านมาวางจำหน่าย สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนอีกด้วย
ช่วงที่โควิดนี่แหละที่ทำให้เรารู้จักกับทาง เครือข่ายโอท็อปเพราะว่าเรามาเปิดสาขาที่เมืองเลย แล้วก็เขานำสินค้ามาเสนอเราว่าดีขายในร้านตอนแรกก็ไม่คิดว่าร้านเราจะช่วยคนอื่นได้เยอะขนาดนั้น แต่แต่พอเอามาลองขายดูมาทำดูแล้วก็มันไปได้ไกลแล้วก็ขับเคลื่อนพากันไปเพราะว่าของจังหวัดเลยนี้จะเป็นกลุ่ม โอท็อปที่แข็งแรงนะครับเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็ มีผลผลิต มีสินค้าที่มีคุณภาพ นะครับปลอดภัย
สำนักงานเกษตรจังหวัดเลยร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองเลย และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดเลย ผลักดันจนอัมพาฟาร์มได้รับใบคิว หรือใบที่ผลิตสินค้าปลอดภัย ปลอดสารเคมี ตลอดจนได้รับมาตรฐาน จี เอ พี มาเป็นเครื่องหมายในการจำหน่าย ซึ่งที่นี่มีการเปิดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบแห่งการผลิตพืชปลอดภัย และเป็นการปลูกพืชแบบผสมผสาน ลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยว
ผลักดันให้ สวนของน้องวิชิตเนี่ยเขาได้รับใบคิวคือใบ ผลิตสินค้าที่ปลอดภัยได้มาตรฐาน จี เอ พี ตัวนี้นะครับซึ่งมันก็จะตอบเรื่องของ การให้ผู้บริโภคสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภค นะครับเราต้องการที่จะให้สินค้าที่ผลิตจากสวนเนี่ย เป็นสินค้าที่ปลอดภัยนะครับ
แม้การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะส่งผลกระทบกับประชาชนทั่วทุกอาชีพ แต่ที่สวนอำภาฟาร์มหรือศูนย์การเรียนรู้อำภาฟาร์มแห่งนี้กลับพลิกวิกฤตเป็นโอกาส สร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่ตนเอง และชุมชนได้อย่างยั่งยืน เอกพงษ์พุทธาถ่ายภาพ นันทพัฒน์แสนตุ้ม ทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดเลย